สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องทาร่ากับดิฉัน ผู้ที่ไม่ประสงค์จะเอ่ยนาม วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับเกม RAGNAROK ORIGIN ในช่วงของรู้ก่อนเป็นก่อน เตรียมตัวก่อนเข้าเซิร์ฟเวอร์ C วันนี้พวกเราขอมาอธิบายเกี่ยวกับ Freya Luck แล้วก็ Battle Time นะคะ ว่ามันคืออะไร ในคลิปก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงลึกถึงในส่วนนี้ งั้นคลิปนี้พวกเราจะมาอธิบายกันนะคะว่าในส่วนนี้เป็นแบบไหนยังไงกันบ้าง แบบให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะคะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ผมก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างล่ะสำหรับการเปิดตัวของบุคคลนิรนามที่เปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้ชอบกันไหมล่ะ ถ้าชอบก็พามาใหม่เนาะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับ Ragnarok ในเวอร์ชันนี้เนี่ย เป็นเวอร์ชันที่มีการจำกัดเวลาในการ FARM ในทั้งส่วนของ base และ job ที่จะได้ต่อวันมันก็ขึ้นอยู่กับการจำกัดเวลานั้นด้วย และเป็นการประหยัดเวลาต่อวันได้อีกเนื่องจากมีการจำกัดเวลาในการ FARM ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำดนตรีทำอะไรสักอย่างเราไปเริ่มเนื้อหากันเลย การจำกัดเวลาในการ FARM เนี่ยแบ่งไปได้ในส่วนของ Battle Time และ Freya Luck ซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับผมขอพูดในส่วนของ Battle Time กันก่อนเลย Battle Time เนี่ยจะจำกัดเวลาในการ FARM ของเราอยู่ที่ 120 นาทีหรือ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วการ FARM ของ Battle Time เนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง การ FARM ของ Battle Time เนี่ยก็จะได้เป็น base และ job แล้วก็พวกชิ้นส่วน craft อาวุธหรือ Headgear ชิ้นส่วน craft อาวุธก็จะเป็นพวกที่เศษขยะที่เราสามารถนำไป craft มาเป็นอาวุธได้ และชิ้นส่วนของ Headgear คืออะไร คือนี้ ตรงนี้ครับ นี่ก็คือพวกนี้เราสามารถ FARM ไอ้2อันเนี้ยเพื่อมา craft headgear พวกนี้ได้Battle Time ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกัน ซึ่งเราจะมีจำกัดเวลาอยู่ที่ 2 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าหากเรามี candy เนี่ย การ FARM ของเราเนี่ยก็จะลดลงไปอีกนะครับผม เช่นเรามี candy คูณ 2 ก็จะลดเวลาลงไปเหลือแค่ 60 นาที ถ้าเรามี candy คูณ 3 ก็จะลดเวลาลงไปเหลือ 40 นาที ถ้าเรามี candy คูณ 6 ก็จะลดเวลาลงไปเหลือ 20 นาทีนะครับผม ซึ่งถ้าเรามี candy เนี่ย มันก็จะไม่ใช่ 2 ชั่วโมงที่เป๊ะๆ มันก็จะเป็นการที่แบบเราจะได้ XP มากขึ้นเป็น 6 เท่า และก็ลดเวลาของเราลง 6 เท่าอีกเช่นกันนะครับผม ซึ่งประหยัดเวลาในการ FARM มากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าหากเรามี candy และ candy มันเป็นยังไง อันนี้ครับผม อันนี้ครับ อันนี้ของผมก็จะเป็นคูณ 3 นะครับผม อันนี้เลย ถ้าเราเปิดแล้ว เราจะลดเวลาในการ FARM ของเราลงไปจาก 120 เหลือ 40 นาที ประหยัดเวลาในการ FARM ของเราเพิ่มขึ้นไปอีก เวลาต่อวันเราก็จะมีไปเล่นเกมอื่น ไปดูหนังกับครอบครัว ไปเที่ยวกับแฟน ไปดูแลลูก เวลาของเราก็จะลดลงไปเยอะ ถ้าหากเรามี Magic Candy นะครับผม ต่อมาเฟย่าลักเฟย่าลักเป็นการปล่อย FARM ที่จะไม่ได้ base และ job นะครับผม ใช่ครับ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิด การปล่อย FARM เฟย่าลักเนี่ยจะไม่ได้ base และ job แต่จะได้ชิ้นส่วน craft พวก headgear และวัตถุดิบในการ craft ชุดอะไรพวกนี้เฟย่าลักเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส drop rate พวกชิ้นส่วนพวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้ให้เราด้วยนะครับ มีเวลาจำกัดอยู่ให้เรา 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงต่อวัน เราสามารถเก็บสะสมได้ถ้าหากวันนั้นเราไม่ว่างที่จะเปิด Battle Time เราสามารถเก็บสะสมได้ 420 นาทีหรือ 7 ชั่วโมงนะครับผม แล้วถ้าหากเราอยากมีโอกาส drop เพิ่มล่ะ เรามี candy อีก candy ที่ผมพูดไปก็คืออันเมื่อกี้นะครับผม ก็คือ candy อันนี้ครับผมของเฟย่าลัก Advanced Bubble Gum ที่จะเพิ่มโอกาส drop rate ให้เรานะครับผม เนี่ยดู ปั๊บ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 ผมก็อ่านไม่ออกเนาะแต่อันนี้คือเพิ่มโอกาส drop rate ให้เรา นะครับไอ สี่เหลี่ยมมีหูอ่ะผมขอเรียกมันอย่างนี้แล้วกันเนาะไอลูกอมสี่เหลี่ยมมีหู <laughs> แล้วความต่างของ Battle Time และ Freya Luck มันคืออะไรล่ะ สิ่งที่ต่างของ Battle Time และ Freya Luck อยู่ที่ Battle Time เนี่ยจะได้ base และ job ด้วย แต่ Freya Luck จะไม่ได้ base และ job นะครับผม อีกอย่างคือเราสามารถ drop การ์ดจากการเปิด Freya Luck และ Battle Time ได้เหมือนกันทั้ง 2 อันเลยนะครับผม เมื่อเวลาพวกนี้หมด การ์ดก็จะไม่ drop แล้วของก็จะไม่ตกแล้ว นอกจากพวกลูกแก้ว monster นะครับผม แล้วพวกลูกแก้ว monster มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบนี้ครับ ก็ไอพวกลูกแก้วที่ใช้ craft headgear อะไรพวกเนี้ย ก็ไอพวกนี้ครับ ตุ๊กตา ตุ๊กเตอ ตุ๊กตุนอะไรพวกเนี้ยครับ ผมเพราะฉะนั้นการ FARM ของเราเนี่ย ถ้าหาก อยากได้การ์ดผมแนะนำ เอา Battle Time และ Freya Luck ไปปล่อยในส่วนของตัวที่เราอยากได้การ์ดจะดีที่สุดนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆอยากได้ XP เยอะๆ ก็นำ Battle Time ไปปล่อยในส่วนของ monster ที่ได้ EXP และ job เยอะๆ ก็ได้นะครับผม แล้วค่อยเอาพวก Freya Luck ไปปล่อยในส่วนของที่เราอยากได้การ์ดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม เมื่อเราทำเวลา FARM ครบแล้ว เราไม่ต้องการที่จะ BOT ข้ามคืน เอาลูกแก้วพวกนั้น เราก็ปิดเกมไปเลยก็ได้นะครับผม เมื่อเราปิดเกมไปแล้วเรายังได้ XP ในส่วนของ base และ job ใน EXP ออฟไลน์ ไปแล้วอีกด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่น หรือมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไป ทุกๆท่านอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง น้องนิ้งน้องนิ้ง และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ